เด็ดเลยนะครับแล้จะเป็นหมูทอดครับผมหมูทอดนี่คือลูกค้ามาทุกท่านจะต้องสั่งหลังเที่ยงก็หมดแล้วครับผมที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบสิบโลเหมือนกันครับผมราคาเริ่มต้นคือราดข้าวหนึ่งอย่างนะครับผมจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทข้าวเนี่ยคือเราก็จะตักให้ลูกค้าแบบเยอะอิ่มเลยคุณภาพรสชาติไม่ใช่ของสดตลอดที่แต่ลูกค้าก็ดีครถือว่ามีลูกค้ากลับมาเยอะพอสมควรครับผม, <S <S มผมแดงน,นะครับผมเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงบริไม้ครับ ผมจบการทําอาหารมาก็โดยตรงเลยครับครับผมก็เลยมีความอยากที่จะเปิดร้านข้าวแกงในราคา aw, ย่อมเยาอยากให้คนเข้าถึงได้ง่ายๆกันน่ครับผมพิเศษฐกิจกช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเนดูทีเด็ดเลยนะครับผมมาของร้านเลยก็จะเป็นหมูทอดครับผมหมูทอดนี่คือลูกค้ามาทุกท่านจะต้องสั่งครับผมตอนมาก็จะเป็นพวกเคียวหวานครับผมผัแนงไก่พริกน้ำปลาทีเด็ดเลยครับของร้าน หมูทอดของเรานะครับผมก็จะหมักด้วยสูตรของทางร้านเป็นสูตรของคุณป้าอขาขายหมูทอดมาก่อนแล้วแกก็ทำหมูทอดเด็ดมากผมก็เลยเอาจับหมูทอดของแกมาคูก่กับน้ำพริกกะปิของผมจะเป็นหมูทอดนะฮะปกติร้านช่วงนี้จะปิดไป3สามหลังเที่ยงก็หมดแล้วครับผมที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบสิบโลเหมือนกันครับผมลูกค้าหนึ่งก็จะสั่งอยู่ประมาณอ่าสี่ห้าออเดอร์เลยครับ เคล็ดลับมัดใจลูกค้าเนน1เลยก็คือเซอร์วิสผมจะบริการลูกค้าด้วยใจตลอดครับผม2องก็จะเป็นคุณภาพรสชาติข้าวเนี่ยคือเราก็จะตักให้ลูกค้าแบบเยอะอิ่มเลยผมใช้ของสดตลอดแล้วผมเป็นคนเลือกจ่ายตลาดเองสามเลยนะครับผมก็จะเป็นสไตล์ร้านบรรยากาศโล่งๆเนี่ยลูกค้าชอบครับ ราคาเริ่มต้นคือราดข้าวหนึ่งอย่างนะครับผมจะอยู่ที่35บาท2อย่างของเราอยู่ที่สี่บาท3อย่างเป็น55บาทแกงก็เริ่มต้นทั่วละ40บาทของทอดก็เริ่มต้นอย่างละ10บาทก็วันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า15อย่างเริ่มขาย6กโมงเช้าคนจะพีคช่วงประมาณ8ปดโมงก็จะหมดช่วงประมาณ10บโมงก็หมดกระเทียมของเราจะมีแคปหมูเป็นสูตรเด็ดของที่ร้านเลยครับผมลูกค้าไปมาก็จะมีน้ำพริกกระปินะครับผมแล้วก็เจียวบองปลาแล้วก็เป็นพริกน้ำปลาเป็นสูตรของคุณแม่ผมก็เอามาาาปรรระะยยุกตต์โดสชชิเเออบงีฮ ช่วงแรกเนี่ยคือพี่แปะเจอลูกค้าก็ดีหรือว่ามีลูกค้ากลับมาเยอะพอสมควรครับผมสอบถามพี่แปะเจอลูกค้าตลอดครับผมว่าอร่อยชาติโอเคไหมก็จะได้พี่แปะที่ดีกลับมามันยังไงก็ขอฝากร้านข้าวแกงบอใบไ,ไม้ด้วยนะครับผมร้านเราจะตั้งอยู่ปากซอยประชาอุทิศ131ในโครงการตลาดเศรษฐีร้านจะเปิดตั้งแต่เวลา6นาฬิกาครับผมจะถึงบ่าย3โมงเย็นนะฮะแล้วก็จะอยู่ทุกวันอังคารครับผมช่องทางการติดต่อของร้านเรานะครับผมก็จะมีทางเฟซบุ uh, ๊กร้านข้าวแกงบอใบไ,ไม้ครับแล้วก็อีกช่องทางนึงก็จะเป็นเบอรร์์โททศัพติดต่อร้านเลยก็จะเป็นเบออรร์0944251644คับผมข ขอเชิญชวนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะที่อยู่ในบริเวณประชาอุทิศพระประแดงพระสมุทรเจดีย์คู่ซ่างนะครับผมก็มาลองรับประทานร้านข้าวแกงบอยไม้ได้นะครับพิเศษครับผม